ดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้าน พี โอ เอ็น ศูนย์นะครับ มาดูกันนะครับว่าพ่อวีมาทำอะไรที่ร้านนี้กันนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศร้าน มีขายรองเท้ามือสอง
บ่เด้อ บ่เด้
มีรับตัดสูทนะครับ
อ อันนี้ถึงหัวแม่
นี่ตรงตัดมันสิบ่ได้แก้อยู่
นี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศร้าน
เท่เบิด ของแม่น่ะคือมันมัน
ไอ้ไอ้วัด
มันโล่ง
ไอ้วัดช่วงไม่ก็เลย
นี่นะครับ มีชุดข้าราชการก็มีนะครับ ใครที่สนใจติดต่อนะครับ นามบัตรร้านครับ
ๆโอ้
นี่นะครับบรรยากาศร้าน
วัดพ่อให้
เขาเบิ่งเสือกอยู่ยักเนาะ
นี่ครับตัดสูทมือสอง
นี่ดิ ยังว่ามาใส่เบิ่งน่ะมาเบิ่งจับเอาเขา
แล้วเป็น
บ่บ่บ่ให้มันปิดเด้
เอาลูกเอาลูกหัวเอาความที่ช่วงเอวก็ได้เนาะพ่อ
ครับ ที่บ่เขาเบิดนี่
ที่จริงว่าจะ
แต่ว่าแขนพอดีอยู่ดอกเนาะอยู่เนาะแขนพอดีบ่อยู่
สวัสดีครับแม่
แม่
สวัสดีครับ
นี่แขนพอดีบ่อยู่
แม่มาด้วยนะครับ
แขนไปแขนไปซ้ำเก้า
เนาะซ้ำเก่านี่พอดีอยู่แต่ว่าตัว
นี่นี่ พาเพื่อนนะครับคือบอกตัดให้แม่พ่อสวรรค์เลย
ก็คือว่าตัดให้พ่อ
เออ
ว่าตัดให้พ่อบ่ได้
นี่นะครับ การที่
ตอนแรกมันเป็นของอาจารย์นนท์
จะตัดสูทนะครับก็ต้องวัดก่อน
ตอนนี้เขาโยกไปอันไอ้ยังเกาะ
แม่
เปลี่ยนเปลี่ยน
เอาตัดเป็นไส้แม่พ่อสวรรค์
สลับของไอ้
เนาะ ตัวตัวตัวนี้ตัดให้แม่พ่อสวรรค์เรามาวัดแล้วเนาะกับพอ
วัดแม่
ที่เพิ่นมาวัดมือ
ท่านได้ตัดแม่นบ่
แต่จำได้ แม่นแม่นเอาเอาเอาพื้นนี่ตัดให้เราเลย
พอไอ้นั่นบ่
พ่อเอ็นเอาไปแล้ว
พอเอ
แม่นพ่อนาฏศิลป์ไหม
สี่สิบสามครึ่ง ครึ่งบวก ตัวอื่นก็น่าจะพอดีมั้งบาอย่างเก่า
เบิร์ดพอดีเบิร์ดเพราะต้องเอาที่เขาซื้อผมไม่ได้ว่านะ
สูงก็สิสูงขึ้นเป็นไปบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ นี่นี่พอดี
บ่แนวบ่แบบ
เอาตัวนั้นมาใส่กัน ของแม่ต้องเปลี่ยน แม่ต้องแก้เสือถอดเสื้อ
แขนเนี่ย
แม่มันต้องแย่ที่เนี่ย
ของแม่แล้วเสีย
แม่มันองลงอยู่มันบ่เป็นตะเบิง
นะครับ ร้านก็อยู่ติดถนนนะครับผม
แม่มันจะบอกแม่ด้วยนี่ ของแม่มันตัวนี้เลยยิวเธอบอกมา เออ มันอยู่ใส่
ใส่กับมันอยู่ในห้อง
อันแล้ว
ห้องไว้ไว้ มันก็ลง
เสื้อลายแบบครับ
โอ้
เปลี่ยนไปเปลี่ยนใส่ใส่ใส่ที่ของมัน อันนี้ของไปพ่อ อันนี้ของไป ของพ่อบริษัทนี่
ฮะ
เจ็ด
ตอนนั้นเห็นเบิดอยู่เด้
เห็นที่ที่
อยู่ใส่
ที่ตำหนิ
ฮะ
ที่คอยหาลงมาคน ต้องไปหาลงมาในห้อง
แม่น บ่อยู่ห้องเทิมเลย บ่หา เออ บ่อยู่รถบ่มีเสียหาบ่กันน่ะ
มี
ฮะ
บ่มีบ่มี เอานี่นี่มันใส่ซ้ำกันนะนะตัดนี่ก็เอาสีเหลืองมา
ยาว แล้วโตมันได้ กระจก
ความยาวได้บ่อยู่นี่ใส่อยู่เลยเนาะ
ยาวโพด
แขนก็ยาวเนาะ
ว่าตัวนี้แขนก็ยาว
แม่นอยู่
โลตัวนี้
ซ้ำตัวนี้
มันเปรียบเทียบกับตัววัด
แม่นแม่นแม่น
เนาะมันยาวตัวบ่
เอาตัวนี้จักหน่อยพอดีเพราะว่ามันขอบขอบสีเรืออะไร
นี่ นี่นี่
เงาซ้ำตัวนี้บ่
ซ้ำตัวนี้เนาะ เสือนี่มัน
เอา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 ปลายขอบสีไว้ก่อน
เอาเอาเงาซ้ำตัวนี้ เพราะว่าเขาเลือกได้เพราะว่ามันยาวมันยาวเขาเป็นสี
เออนี่เดี๋ยวขอบสี เนี่ย
ที่ผมตัดให้พ่อแปด
ก็กำลัง วัดชุดพ่อวีนะครับ
ตัดตัดไม้ล่าสุดนี่แปดครึ่ง
เดี๋ยว
ยี่นี่แหละยี่สิบเก้าเนี่ยพอดีไอ้
เพราะว่าเพราะว่าผมตัดบ่ได้ตัดยาว
บาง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 ตัวมันต้องอยากลอยอยู่ของพ่อแม่นยี่สิบเก้าพอดี
แม่น ถึงเก่าเนาะ
อันนี้เท่าไหร่นี่
โอ้ยตัวมันสามสิบครึ่งสามเอ็ดไปเลย เกือบได้ใช่ไหม
นี่เออนี่นี่ฮอตขอบสีนี่ไอ้
เกือบได้
เออเอาฮอตขอบสีนี่
ผมเก้าครึ่งเนาะเอ้ยยี่สิบเก้าเนาะ
เอาฮอตขอบสีนี่ไอ้
ผมยี่สิบแปดครึ่งละ
เออนี่
อันที่วัดแบบบ่ได้เบิ่งตัวอย่างนี่ยี่สิบแปดครึ่งประมาณนี้
ยี่สิบแปด แขนแขนเด็
แขนก็เอาตามที่วัด
เทียบตามตัว
เอาตามตัว เอาตาม
อะไรตามที่วัดไป
ไรพอดีพอดีพอดี
สามสามตัวไล่ไล่ตัวนี้มันจะกว้างกว่าครับนิดหน่อยนิดนึงเขาก็เอา
นี่สาม
เป็นสามครึ่ง
สาม
นี่นะ
สามครึ่งครับ
ใครที่อยากตัดชุดนะครับผมก็มีหลายแบบครับ
นี่สีเหลือง
แล้วกัน
ผ้าไหมแพรวาก็มี
บ่เคยใส่เด้
เมียนพอ
เนาะย่าเนาะสีเหลืองพอใส่เนาะใส่มาเหมือนงานนั่น งานอันรับปริญญาน่ะ พอใส่ตัวนี้
แบบ
เป็น
สีเหลืองขึ้น
เออ
อ่าไอ้อันนี้เป็นเป็นเป็นให้ตัดให้แม่พรสวรรค์
ดาวเออ บอก อันเสียขึ้นมาเหลือสั่นขึ้นมันเหลือ
ซุ้มซุ้มเสียด
เศษมันเบิดเลย
มันโตขึ้นเก่านะมัน
ผ่ามัน ผ่ามันเลย
พ่อว่าให้ใส่ไล่อ่ะโอ้ยหลายๆวันนี้พาขึ้นกับ
บอก
ก็เป็นชุด
มาขึ้นมือขึ้น
ที่พ่อวีนะครับ
โอ้ขาไล่
ทำมา
เบิดเพราะว่ามันมันเป็นของตัวไปตัวมันนี่
ของผม
ปรับ ปรับแก้นะครับผม
ตัวนี้ผ่า
อืม
หน้ากว้าง
เพราะว่ามัน
หน้ากว้าง
มันมันจะไล่หลาย
หน้ากว้าง
มันไล่หนาไล่หลัง
ไล่แล้วก็
ครับ
ของเราเองมันจะมีหน้าไล่แล้วก็มีผ้าพื้นพร้อม
ก็จะมีผ้าหลายแบบ
ก็
มันงามเลยก็ไล่
พื้นเขาว่ามีเพราะว่าพื้นเขาตัดมาใส่นะว่าจำได้บ่
ต้องเฉียว
เขาเหลือแต่ผ้า
โอ้โห
พื้นน่ะเขาตัดมาใส่ของซุ้มนี่ พื้นเขาเอามาใส่ให้ซุ้มนี่
บรรยากาศร้าน
แม่นมาแต่จากนั้นมันมีแต่ลายมันบ่มี
บัดที่นี่แก้ตัวนี้ให้ด่วน
ไล่
แก้ตัวนี้ให้ด่วน
เอาซื้อจะทำไมนี่ มันมีมาแล้ว
เบิ่งสิ
เบิ่ง
ที่ต่อ
มาแวะ
มาเลย
นี่สิโทรแวะ
แกะตัวนี้ใส่พร้อม
สิไปแวะเอาอยู่เรือนก็ได้
เอาอยู่นั่น
แม่
ตกคอพอดีพอดีเนาะ
พอได้อยู่
พออะไร
นี่นี่
อันมันเอา
อันนี้แค่เป็นของพรสวรรค์เลย ตัดไปเป็นวัดไปแล้ว
ไปเขียนไว้ แม่พรสวรรค์ที่เพิ่น ไปอยู่นาฏศิลป์บ่
แม่นแม่นแม่นที่เพิ่นมาวัดพร้อมกันกับพ่อ
อัน ลายทรงลายมันกี่ลาย
บ่เคยมาตัดอยู่นี่
ทรงลายของแม่มันกี่ลายเป็นลาย
เอาแม่ใส่แม่ใส่
อยู่ อยู่แม่ลายมันกี่ลายตัวใส่
ได้ต่อบ่
บ่ลายมัน มันวางลายบ่สวยแม่
คือมันจะ
ตัวนั้นมันโอเคอยู่ลายมันวางลาย
ไล่ อ่ามันเป็นสีมันพอดี
อาจจะมันอาจจะเบิด
เป็นสอง
เจ้ารู้ว่าบ่มันต้องวางลายของคน
ไล่ ไล่เบิดพอดีเด้ไล่เบิดบ่พอ
ไล่มันเบิดพอดีของแม่นี่เป็นวันนี้เป็นหอของกลางพอดี
ก็รู้อยู่แต่ว่ามันก็เลยเป็นโล่งๆมันบ่สวยนะ
แต่ว่ามันได้ว่างแล้วเราก็แก้ได้สัดส่วนเขา
แม่แต่แค่สัดส่วนคือเธอเนี่ยวางลายไม่สวย
มันมัน
บ่แม่นสร้างเด้ เพราะว่าคือว่าเอาเส้นซี่ซี่ซุ่มนี่ มันก็เลยเป็น
ก็ใช่มันมีสี่มันมีแค่มันมีแค่สี่สี
คนผอมคือเธอมันก็สวยอยู่แต่คนอ้วนใส่ละมันไม่สวยเข้าใจไหมมันองค์ลง
อ๋อ มัน มันไล่แจงไปทางอื่นบ่ได้เพราะว่ามัน
แม่ น
มันเอาผ้าพื้นพื้นนี้มันให้มันได้สี่ตัวห้าตัวสี่เออ
ห้าตู้มันผ้าพื้นเดียว
มันมันคือมัน คือมันแตงไปหลายบ่ได้
มันสิวางจังไหนเอาเพราะว่าสมมุติว่ามีลาย
ก็เลยให้มันเป็นลายเดียวกันกับวิวที่คุยกัน
ข่อยเริ่มบ่มีเสื้อใส่บัดนี้ ข่อยใส่เสื้อตัวนี้เมื่อบ้าน บ่เป็นหยังมันสิเมื่อแล้วเอาบ่ได้ไปใส่ต่อบ่แม่นบ่ แล้วได้สร้างมาเบิ่งนี่คอมันก็ใหญ่ของเรา มัน มันสิแก้จะได้มันเป็นจังซี่
สร้างเก็บ
แก้นี่เด้อ
ข้อข้อมันนั่นมัน
ให้มันบาง
ข้อมันค้ำข้างมัน
แม่น
เพราะว่ามันค้ำข้างบัดนี้ อันนี้ก็